สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันหยุดที่ไม่ได้หยุดเช่นเดิมครับ มาล้างบ่อและคัดหอยส่งเตรียมให้กับลูกค้า สีทองสวยๆเลยนะครับทุกคน พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ขนาดไซส์เหรียญห้าเหรียญสิบ ถ่ายรูปพร้อมส่งให้กับลูกค้าที่สนใจ ย้ายบ้านไปเติบโต เราเลี้ยงเองก็จะได้หอยที่สะอาด ขอบคุณที่รับชม ฝากกดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ